สถานีในชานชาลาที่สองค่ะ ผู้โดยสารรอให้ขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ ติดขอบชานชาลาที่สี่ระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะขบวนเก้าหนึ่งสอง ชายทะเลสวนสนปฏิพัฒน์ปลายทางสถานีกรุงเทพเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่สี่ค่ะ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวน รถเร็วที่หนึ่งสามสามกรุงเทพหนองคายมีตัวโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสามกรุงเทพหนองคายนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please the train on platform two train number one three three from Bangkok to หนองคาย Thank you.